พบกับ Breaking Now 15 นาฬิกากับกวินครับปปช.เตรียมสรุปกรณีการซื้อไมโครโฟนหรูติดตั้งห้องประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ครับ นายปานเทพ กล้าณรงค์ราชประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าการแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีสำนักนายกรัฐมนตรีจะซื้อไมโครโฟนติดตั้งห้องประชุมคณะรัฐมนตรีว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ที่ไปแสวงหาข้อเท็จจริงมาพบว่ายังไม่มีความเห็น ขออภัยครับพบว่ายังมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่ดังนั้นจึงให้ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อสรุปรายงานข้อเท็จจริงก่อนเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ซึ่งขณะนี้ได้รับรายงานว่าเรื่องดังกล่าวได้ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองแล้วและคาดว่าจะสามารถนำเรื่องดังกล่าวเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้เพื่อพิจารณาว่ามีมูลพอที่จะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนหรือว่าไม่มีมูลและตีตกไปครับ ฝรั่งเศสเรียกร้องให้บริษัทอินเทอร์เน็ตต่างชาตินะครับให้ต่อสู้กับภัยก่อการร้าย รัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสนายเบนาร์คาซิเนิฟกล่าวในการประชุมนานาชาติว่าด้วยการต่อต้านความรุนแรงการกลุ่มสุดโต่งวันสุดท้ายในกรุงวอชิงตันของสหรัฐโดยเรียกร้องให้บรรดาบริษัทอินเทอร์เน็ตจาก 60 ประเทศเพิ่มความร่วมมือในการต่อสู้กับภัยก่อการร้ายบนโลกออนไลน์ด้วยการกำจัดเนื้อหาผิดกฎหมายเพื่อสร้างบรรทัดฐานสากลหลังจากที่กลุ่มสุดโต่งใช้ทางออนไลน์ในการแพร่กระจายโฆษณาชวนเชื่อและคลิปการสังหารเหยื่ออย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นอกจากนี้ครับนายคาซิเนิฟยังมีกำหนดพบกับผู้บริหารของบริษัท Google Facebook Microsoft และ Twitter ในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้บริษัทเหล่านี้มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับภัยก่อการร้ายด้วย พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ 16 นาฬิกาครับ